นี่นะคะ สมุนไพรพอเพียงสุภาพรค่ะ ในหนึ่งชุดนะคะ เราจะมีอุปกรณ์แถมให้ครบเลยค่ะ มีโฟม สำลี น้ำยา แล้วก็ถุงมือตัวนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำสำลีที่แถมไปให้นะคะ วางไปตรงเท้าอย่างนี้ แล้วก็เอาน้ำยาหยดอย่างนี้นะคะ ตรงไหนที่แตกด้านหยดได้เลยค่ะ นี่นะคะ หยดให้ทั่วเลยค่ะ อีกสิบนาทีมาเจอกันค่ะ ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็สำลีออก แล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะคะ เช็ดได้เลยค่ะ เราสามารถใช้สำลีที่เราชุบน้ำยาไว้นะคะ เช็ดซ้ำได้เลยค่ะ แล้วก็นำโฟมที่แถมไปให้ขัดเลยค่ะ ขัดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เซลล์ที่แตกด้านก็จะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ อ่าข้างนี้เป็นข้างที่ขัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วดูข้างที่ยังไม่ได้ขัดค่ะ นะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ